สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอยครับทีมงานฟอร์ดบานปลายครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีครับวันนี้บอยมามืดนิดนึงครับรถเพิ่งแต่งเสร็จนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า แต่งพิเศษนะครับส่งด่วนนะครับเป็นรถ Everest ตัวไทเทเนียมพัทนะครับผมขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นสีแดงนะครับแต่งหน้า Raptor นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า สิ่งที่บอยแต่งนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่า ลูกค้านะครับอยากได้ Everest แต่อยากได้หน้า Raptor เราทำการเปลี่ยนให้ครับก็จะเป็นชุดหน้า Raptor ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือชุดกันชนหน้านะครับตัว หน้ากันชนกับตัวของ กระจังหน้ากับตัวของกันชนนะครับจะเป็นสีเทาเข้มนะครับผม อ่า แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดของตัว Everest นะครับที่ติดมาจากโรงงานครับก็ยังใช้งานได้อยู่ในเมื่อเอ่อเปลี่ยนกันชนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับก็จะเปลี่ยนเป็นทรงกลมนะครับปกติจะเป็นทรงเหลี่ยมเนาะอันนี้เปลี่ยนให้เข้ากับชุดของกันชนของ Raptor นะครับผม ในส่วนของฝากระโปรงเองนะครับตัวนี้บอยได้ทำการติดตั้งคำว่า Everest นะครับอะคริลิกสีดำนะครับให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่า ดูสวยงามนะครับผมตัวไฟหน้านะครับก็จะมีครอบไฟหน้าให้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้จะทำให้รถดูสวยงามขึ้นมีมิติขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้า ไบ แอล อี ดี นะครับของโมเดลปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นไฟเหลี่ยมเนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อด้านข้างนะครับเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นชุดเดียวกับของ Raptor นะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตครับตัวนี้จะเท่ากันหมดนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษนะครับผมตัวนี้ บอยใส่เปลี่ยนยางให้ลูกค้านะครับเป็นยาง บี เอฟ นะครับใส่คู่กับแม็ก Hamer นะครับ อ่าสวยงามนะครับเป็นสายลุย ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับสีแดงก็ต้องตัดกับสีดำนะครับทำให้รถดูสวยงามขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างกระจกมองข้างหรือว่ามือเปิดนะครับตัวนี้บอยทำการครอบนะครับ จากโครเมียมเป็นสีดำให้ลูกค้านะครับทำให้รถดูตัดกันแล้วก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ ในส่วนของฟิล์มเองนะครับตัวนี้บอยติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับความเข้มเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้มันมืดนะครับก็เลยดูฟิล์มมันเลยเข้มขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็มาในส่วนของด้านท้ายนะครับอ่าโทษทีครับตัวนี้ติดตั้งเบ้ารองมือเปิดกันรอยให้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้เพราะใช้เราใช้งานบ่อยเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีครอบไฟท้ายให้นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ให้ match กับชุดของไฟหน้านะครับผม แล้วก็ตัวคาดท้ายนะครับ ก็ครอบ จากที่เป็นโครเมียมนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านให้นะครับ แล้วก็มีอะคริลิกติดคำว่า Everest ทีนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเทาครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับผม ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ ปกติ Everest นะครับจะเป็นสีเงินนะครับ สีบรอนซ์เงินเนาะ ตัวนี้บอยก็ทำการครอบเป็นสีดำด้านให้นะครับทำให้รถดู match กันสวยงามขึ้นนะครับ เดี๋ยวส่วนในตัวของด้านในบอยจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้วมันถ่ายไม่เห็น แต่ว่า ดูจากคลิปอื่นบอยได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้อธิบายเรื่องการใช้งานนะครับ หรือว่าส่วนต่างๆเนี่ยก็ทักเข้ามาหาบอยได้นะครับ บอยทำคลิปส่งไปให้ หรือว่าถ่ายถ่าย YouTube ให้ใหม่ก็ได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจโปรโมชั่น Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Everest นะครับ ตัวนี้อยากแต่งแบบนี้หรือว่า เอ่ออยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำนะครับ หรือว่าอยากได้ในส่วนของเอ่อชุดแต่งทั้งหมดนะครับ บอยมีหลายคลิปให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ยังไงก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหาบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็จะเป็น ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวบอยขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ยังไงวันนี้บอยขอตัวก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามารับเช้า นะครับ วันนี้ขอลาตัวลาครับ สวัสดีครับ